กำลังเข้าสู่รายการ
เมาส์ดารา
กระเป๋าแบบนึง
นะคะ นี่คือดาราของเราค่ะ
ในซีซั่นนี้นะคะได้แก่สองสามคุณยาดาค่ะ
หนึ่ง ไข่ฟ้าผ่า
หัวมันจะขาววันเนี้ย
ถ่ายรายการ
ค่ะคุณยาดานะคะเออตอนนี้นะคะเป็นนางแบบชื่อดังของเมืองไทยแล้วค่ะไม่มีใครที่ไม่รู้จักคุณยาดานะคะ
เอ่อทั้งโรงเรียน
ไหนลองแนะนำตัวเองหน่อยสิคะ
วันนี้วันนี้ค่ะวันนี้รายการของพวกเรานะคะ จะมานำเสนอชีวประวัติของคุณยาดาศรีราวัฒนาค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ ฉันชื่อยาดานะคะ
นางสาวแล้วจ้ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อเล่นชื่อแนนค่ะ
มีแฟนหรือยังคะ
ยังค่ะ
เออบ้านอยู่ที่ไหนคะ
อ๋อ อยู่ในใจพี่บาสค่ะ
เอิมแล้วไม่ทราบว่าตอนมาโรงเออคุณมาโรงเรียนคุณมาโรงเรียนยังไงคะ
นั่งรถสองแถวมาค่ะ
แล้วตอนกลับล่ะคะ
นั่งรถสองแถวค่ะ
อ่ะแล้วบ้านคุณอยู่แถวแถวไหนคะ
บางพีค่ะ
แล้วบ้านพี่บาสล่ะคะ
อ๋อ อยู่นิรันดร์คอนโดค่ะ
เคยเข้าไปไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขา
ไม่เคยค่ะ เพราะยังหาไม่เจอเลยค่ะ
เชิญอีกคนนึง
นี่เรากันเดิม
อินไปนั่งฝั่งนู้น
นะคะ เดี๋ยววันนี้
ในเราเอ้ยบอกว่าตอนนี้นะคะในฐานะที่เรารู้จักคุณยาดาโดยโฆษณาแป้งแท้นะคะเราก็อยากให้คุณยาดาเนี่ยโฆษณาแป้งแท้ดูหน่อยค่ะแบบฉันสวยฉันเลิศฉันหยิ่งเลยค่ะรายการเราต้องคอนเซปต์นี้นะคะ พร้อมค่ะพร้อมนะคะแป้ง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 พร้อมนะคะหนึ่งสองสาม
แป้งแทนนะคะใช้แล้วผิวหน้าก็จะนุ่มเนียนใสขาวค่ะ ใช้แล้วมีแฟนเจ็ดคนค่ะ
นะคะนี่คือวิธีการทาของคุณยาดาที่มีแฟนเจ็ดคนนะคะ
สวย ยิ้มด้วยนะคะยิ้มสวยๆด้วยนะคะ
คุณเราลูก
สวยๆด้วยนะคะ ยิ้มสวยๆด้วยค่ะหนึ่งสองสาม
ค่ะค่ะ
ยิ้มด้วยนะคะหนึ่งสองสาม
อย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่งค่ะ
ยิ้มนะคะยิ้มด้วยนะคะ หนึ่งสองสาม ยิ้
ยังยังยัง
มยิ้มรอละ
เออ ไม่ทราบว่าคุณยาดานะคะ
ช่างกล้องเรายังหาเอฟเฟกต์ไม่เจอ มันเยอะอะ
ฟ้าผ่าครับฟ้าผ่า รู้สึกสะใจยังไม่รู้
มันเยอะไงไม่รู้นะ
นะคะคุณยาดาเรายิ้มสักหน่อยค่ะ
หนึ่งสองสาม
ยิ้มเห็นฟันค่ะ
เห็นเขาเป็นอะไรวะเนี่ย
ค่ะ
อยากอยากได้เอฟเฟกต์เสียงจังเลยอ่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราพักสักครู่ก่อนนะคะมาก่อนเรามาพบ
นะคะ เดี๋ยวเราพักสักครู่เราจะมาพบกับรายการเมาส์ดาดาค่ะ
เดี๋ยวเรามาพบกับรายการ เมาส์แต่ดารา